บนหรือสี่หนึ่งบนครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็ประมาณเร่งๆก็สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายสิบหนึ่งบนครับ
อยู่ที่
อยู่ที่อุบลครับ
อุบลเลยแล้วมีใครไปเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ก็เยอะครับต่างชาติ
เพื่ออ๋อต่างชาติด้วยแล้วเพื่อเพื่อนเพื่อนน้องๆในค่ายเยอะเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเพลง
ใช่ครับ อายุยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่
สูงร้อยเจ็ดสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
หกสิบแปดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอดวนหนึ่ง
ครับผม
เคยต่อยกันมา
เคยครับ
เป็นไงวันนั้น
วันนั้นก็เสมอครับ
เสมอกันเราคิดว่าเราชนะไหม
ก็คิดว่าชนะครับ
อืมแต่วันนั้นมันปล่อยต่อยใช่ป่ะต่อยกันที่
ใช่ครับ ที่ค่ายเขาเลย
อ๋อที่ค่ายหนึ่งเทวัตที่อุบลเลยเนาะแต่วันนี้มาล้างตากันที่นี่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าวันนั้นเสมอจากนี้คิดว่ามาชูเดี่ยวได้ไหม
ใช่ครับ
วันนั้นปล่อยต่อยวันนี้ช่างต่อยนะวันนี้ต่อยเวทได้ร้อยสี่สิบ
ครับผม ใช่ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไง
เกินหนึ่งจุดสามครับ
หนึ่งหนึ่งจุดสามนี่เหลือจุดสองก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วอีกนิดเดียวแล้วล่าสุดต่อยใครไป
ครับ ใช่ครับ ครับผม ไปกับพี่ลุงแสนตะวันครับ
ที่
ที่ช่องเจ็ดครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
แพ้อะไรแพ้
ก็ไปล้มยกยกสี่
อ๋อจะไหวพลาดล้มเลยพลาดแพ้คะแนนไปเลย
ครับ ครับผม
วันนั้นเวทเท่าไหร่ที่ช่องเจ็ด
ร้อยสี่สิบเนี่ย
เอาเวทนี้เลยเนาะวันนี้พร้อมมาชูคนเดียวด้วยเอาชนะแจ้งเกิดด้วย
ครับ ใช่ครับ ครับผม
อ่าไฟนี้คุมมากี่กิโล
ประมาณสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ประมาณหกสิบครั้งครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดอุบลครับ
เด็กอุบลเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับก็ ฝากพี่น้องชาวอุบลครับวันนี้มั่นใจเต็มร้อยครับ
อ่ะพอเอาชนะนะวันนี้คู่เอกช่องห้า
ใช่ครับ คู่เอกช่องห้าครับ
อ่าขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ไป
สวัสดีครับผมด่วนหนึ่งชูทางด่วนครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
เข้ามาสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หนึ่งชัยวัฒน์ครับ
อ่าอยู่อุบลเลยเนาะและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมแล้วมั้ง
ครับ อันนี้พี่เพชรมรกตแล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
พวกพี่เพื่อนในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุ
ครับ ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบเก้าครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มาครบเครื่องครับ
วันนี้จะเจอมาเจอแสนเฮงเนาะเคยต่อยกันไหม
ครับ เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
ครั้งเดียวครับ
วันนั้นต่อยกันที่
ที่อุบลครับ
อุบลนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
เป็นไงบ้าง
เสมอครับ
อ๋อก็เสมอกันมา
ครับ
แล้วนี่เลยให้มาล้างตากันที่ราชดำเนินเลยนะ
ครับ
อืมเขามวยสไตล์เลย
ไม่ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอกันเนี่ยวันนี้ช่างต่อยด้วย
ครับ
คิดวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามเกมนะครับตัวเอง
ก็เหมือนต่อยตามตารางก่อนแล้วก็แก้ไขวุฒิเขาเบอร์เดียวเนาะ
ครับ ครับ
คิดว่าวันนี้เอามาชูคนเดียวได้ไหม
ได้ครับ
ไม่ชูคู่แล้วนะ
ครับ
อ่าต้องเราชูคนเดียวนะ
ครับ
หรือให้เขาชู
ไม่ครับ
<laughs> วันนี้ต่อยเวทร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไง
มาพอดีครับ
มาพอดีผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
และล่าสุดต่อยใครไป
ใจสิงครับ
ใจสิงห์วันนั้นต่อยที่
ครับ ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนเหมือนกันเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยสี่สิบครับ
ก็เวทนี้เลยก็เลยสบายสบาย
ครับ ครับ
เต็มร้อยแล้วนะวันนี้ร่างกาย
ครับ
วันนี้พร้อมมาชูคนเดียวเลย
พร้อมครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
สามสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาของเรานี่หลักเท่าไหร่ละ
มา หกสิบเจ็ดสิบครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
เด็กกาฬสินธุ์อ้าวฝากเชิญช่วยแฟนคลับหน่อย
ขอทุกคนเชียร์และติดตามด้วยนะครับ
วันนี้
เต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้คู่เอกช่องททบห้านะอ่ะวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ